ครับส่วนวันนี้นะครับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็มีทั้งครอบครัวก็แฟนมวยไปต้อนรับเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศสดๆนะครับจากคุณรัชนิพงศ์วรศรินอยู่ที่นั่นครับ
ค่ะ
นะครับเอ็นดูเหมือนลูกชายผมแท้ๆ
ครับขอบคุณครับตอนนี้เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแชมเปี้ยนโลกชาวไทย
คนหนึ่งนะครับ และผมก็ได้ทุ่มเทให้กับแหลม
ก็ได้เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่างเสมอต้นเสมอปลายตลอดมา
ตอนนี้ก็อยู่บนวิธีการบนเวทีนะครับซึ่งทาง
นะครับผมมีความภาคภูมิใจมากนะครับ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ผู้สนับสนุนได้มีการ
ก็ต้องขอบคุณแหลมนะครับที่ทำตัวดี
จัดเวทีต้อนรับเจ้าแหลมนะครับอยู่ทางด้านหลังของผมนั่นเอง
นะครับแล้วก็ไม่หลงลืมตัวเอง
โดยเอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับได้มีการมอบเงินให้กับเจ้าแหลม
แล้วก็ทำตัวเสมอต้นเสมอปลายถึงแม้เป็นแชมเปี้ยนโลกแล้ว
หนึ่งล้านบาทนะครับสำหรับการป้องกันแชมป์สมัยที่สองในครั้งนี้ได้นะครับ
ไม่เคยสร้างความ
และมอบให้อีกหนึ่งล้านบาทครับให้กับค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่
หนักใจอะไรให้กับผมเลย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจ
ปั้นเจ้าแหลมครับจนประสบความสำเร็จในการเป็นแชมป์โลกนะครับ
ที่ ภาคภูมิใจ ในตัวเจ้าแหลมเป็นอย่างมากนะครับ
ตอนนี้บนเวทีมีเซฮุยนะครับนายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์
ก็ขอให้เจ้าแหลมนั้น
ผู้จัดการของเจ้าแหลมเนี่ยกำลัง
รักษาตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนี้ให้ยืนยาวนานที่สุดให้รักษา
ให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงสดๆบนเวทีกันครับ
ความดี นะครับเปรียบเสมือนเกลือที่รักษาความเค็มให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ครับผม
เอาละฮะ ฟังแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนคุณพ่อที่เป็นห่วงลูก แล้วก็ดูแลกันแบบคนในครอบครัวจริงๆ นี่คืออีกหนึ่งส่วนผสมของเรานั่นเองนะครับ ทุกท่านครับผมอยากจะแนะนำอีกหนึ่งท่านนะครับ ไม่ได้มีโอกาสมากนักที่เราจะมาพูดคุยกับท่านนี้นะครับ ท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการประสานงานต่างๆ และก็รวมไปถึงการ present ต่างๆ ให้กับทางฝ่ายต่างประเทศนะครับ นี่คือฝ่ายการตลาดต่างประเทศนะครับ อีกหนึ่งท่านของเราอยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ คุณแบงค์ครับ คุณเทียนชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งฮะอ่ะปรบมือหน่อยฮะนี่ครั้งแรกฮะสัมภาษณ์ในครั้งนี้อยู่เบื้องหลังมายาวนาน ถามหน่อยครับพี่แบงค์ขออนุญาตเรียกพี่แบงค์พี่แบงค์ครับครั้งแรกผมเชื่อว่าหลาย
ตอนนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์
ๆคนจะไม่รู้จักแน่นอน
กลุ่มคนในค่ายนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ว่า ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นคือใคร
นี่ก็เป็นลูกชายของเสี่ยฮุยนะครับ
แล้วเราต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนที่จะไป
นี่ก็เป็น
present ให้กับชาวต่างประเทศได้ฟังกันได้เห็นกันว่าเรามีศักยภาพพอในการสู้ครับ
ฝ่ายต่างประเทศนะครับที่ดูแล การประสานงานในการชกต่างๆของเจ้าแหลมนะครับในไฟต์ต่างๆครับ
เอ่อ ต้องเรียนนิดนึงนะครับว่าการที่มวยหนึ่งคู่มันจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ
คุณแบงค์เทียนชัยพิสิทธิ์วิทุนันท์ครับที่ดูแลฝ่ายต่างประเทศของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นครับ
เหมือนจะต้องมี เอ่อหลายๆส่วนที่ที่ตกลงกันนะครับผม
กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงสดๆกันบนเวทีครับ
ทั้งทางสภามวยโลกโปรโมเตอร์ทีวีแล้วก็ทั้งทีมของทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่งเอ่อการที่ตอนแรกเนี่ยพี่แหลมเคยเป็นอดีตแชมป์โลก แต่ว่าตอนแรก ตอนตอนนั้นที่เราพยายาม สาม ปีที่พยายามจะให้พี่แหลมได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งนะครับ ความยากลำบากคือตอนนั้นแชมป์โลกคือโรมันกอนซาเลสคือซูเปอร์สตาร์ระดับโลก
ครับ
คือนักมวยเบอร์หนึ่งปอนด์ต่อปอนด์เก่งที่สุดในโลกของทุกสถาบัน ความยากคือการที่เขาจะต้องจัดนักมวยจัดมวยแต่ละครั้งเนี่ยครับเขาต้องที่อเมริกาเขาต้องมั่นใจว่าเขาขายตั๋วได้ แล้วทุกอย่างอ่ะจะต้องเหมือนเขาจะไม่ขาดทุน ซึ่งณวันนั้นเขายังไม่แน่ใจว่าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นคือใครอะไรครับผม ซึ่ง สิ่งที่เราพยายามกันทั้งทีม แล้วก็พยายามกันตลอด สาม ปีหลังจากที่เสียแชมป์โลกครั้งแรกก็คือ พยายามคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายให้สนับสนุนเรานะครับ ทั้ง ทางสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ที่สนับสนุนเราอย่างดีมากมากตลอดมา แล้วก็ เอ่ออีกอีกสองฝ่ายที่เป็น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 ส่วนสำคัญที่ทำให้ครั้งนี้เกิดขึ้นในในในต่างประเทศก็คือทางด้านทีวี เอช บี โอ
ครับ
ซึ่งเป็นสถานีหลักที่จัดโรมันกอนซาเลสและเป็นสถานีหลักที่จัดมวยสากลของโลกอันดับหนึ่งของโลก และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเอ่อทางด้าน เค ทู Promotion หรือตอนนี้คือ สามร้อยหกสิบ Promotion ครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปเจอกับคุณปีเตอร์นิลสันซึ่งเป็น head ของเอ่อ เอช บี โอ Sports แล้วก็ไปเล่าเรื่องพี่แหลมให้เขาฟัง เอาวิดีโอที่ผ่านมาที่พี่แหลมต่อยอย่างน่าประทับใจที่ประเทศไทยไปให้เขาดู แล้วก็บอกเขาว่า ถ้าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นได้ต่อยกับโรมันกอนซาเลสเนี่ย ไฟไฟเนี้ยจะเป็นไฟที่น่าตื่นเต้นและประทับใจของแฟนมวยทั่วทั่วโลก แล้วคุณจะยังไงคุณก็จะต้องเออ ดีใจแน่นอนที่ที่จัดไฟนี้ขึ้นมา แล้วก็คุยกับเขาหนึ่งปีครับ
ครับ
ร่วมร่วมกับทั้งทีม จนจนเราได้โอกาสครั้งแรกครับผม
นี่พอบอกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่แบบว่าต่อยเอาสนุกอย่างเดียวทางฝั่ง เอช บี โอ ก็ต้องดูเรื่องของธุรกิจด้วย
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรชั่นจะให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกแล้วนะครับ
สุดท้ายครับต้องบอกว่า ยอดวิวไม่ธรรมดาทีเดียวในครั้งแรก
เดี๋ยวรอกันอีกอึดใจหนึ่งนะครับ
ผ่านไปแล้วเรียบร้อย มาถึงครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกยังไงบ้าง
เนี่ยครับ ตอนนี้ ผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศของค่ายนครหลวงโปรชั่นกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับเกี่ยวกับการ
ก็ครั้งนี้ก็ ฮะก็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 ประสานเหมือนก็ประสานเรื่อยมาครับแต่ว่าที่แตกต่างคือ
ป้องกันแชมป์สมัยที่สองในครั้งล่าสุดกับโจเซฟเอสตราดานะครับ ซึ่งเจ้าแหลมเนี่ยเอาชนะมาได้นะครับ
ครั้งนี้เราเป็นแชมเปี้ยนโลกแล้ว เราเราก็เป็น
ตอนนี้เนี่ย
เอ่อ star เป็นดาวหนึ่งคนเหมือนกันของวงการมวยโลกครับผม
กำลังพูดถึงไฟท์ที่ผ่านมาครับซึ่งเจ้าแหลมเนี่ย สามารถป้องกันแชมป์โลกแล้วก็
ซึ่งเอ่อผมก็ขอกล่าวนิดนึงว่า
ทำให้
จริง ๆ ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ยากมาก
สามารถคว้าเข็มขัดอีก
เอ่อฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาเป็น
เข็มขัดหนึ่งนะครับก็คือเข็มขัดของเดอะริงเนี่ย
แชมป์โลกสองสถาบัน
มาครองได้อีกสถาบันนะครับหลังจากที่
ของรุ่น ร้อยสิบสองปอนด์
ตอนนี้ได้สภามวยโลกมาครองไว้แล้วนะครับ
และเขาไม่เสียแชมป์โลกให้ใคร เขาเลื่อนรุ่นขึ้นมาร้อยสิบห้าโดยที่เขาไม่เสียให้ใครเลยเขา
เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเจ้าแหลมจะให้สัมภาษณ์ครั้งแรกแล้วนะครับ ตอนนี้ทาง
เอ่อวงการมวยเม็กซิโกหรือแม้แม้แต่ตำนานอย่างฮูลิโอซีซาชาเวสนะครับ
ค่ายนครหลวงโปรโมชั่นก็ขึ้นไปบนเวทีครับ ทั้งคุณแบงค์ครับเทรนเนอร์ซึ่งบอกว่าเจ้าแหลมเนี่ยอยู่กับค่ายมาแปดปีนะครับ
ซีเนียร์ ก็พูดว่า เอ่อ เอ่
คุณแบงค์โชคชัยพิสิทธิ์พุทธินันท์ทางนู้นทางด้านนู้นนะครับ
อเอ่อ ฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาเนี่ยเป็นนักมวยเม็กซิกันที่เก่งที่สุด
ก็บอกว่าเจ้าแหลมเนี่ยอยู่กับค่ายมาแปดปีแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็
แล้วเราก็มีการเตรียมตัวเยอะแยะครับ แล้วผมขอพูดนิดนึง
ฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ทุ่มเทมาตลอดจนมาถึงวันนี้ได้นะครับ
ว่า ส่วนหลักสำคัญเลย
ขณะที่เสี่ยฮุยนายสุรชาติพิสิทธิ์พุทธินันท์
ก็คือที่ทำให้ประสบความสำเร็จครั้งนี้คือ
ผู้จัดการส่วนตัวของเจ้าแหลมเนี่ยบอกว่า
ก็คือฮีโร่ของผมทั้งสามคนที่ที่อยู่บนเวทีครับ
ไฟต์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวรอกำหนดกันอีกสักพักหนึ่งนะครับว่าไฟต์ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ
ก็คืออาจารย์ต๊อบ พี่ต๊อบของผมครับ พี่แหลม แล้วก็เอ่อคุณพ่อผมครับเสี่ยฮุย ซึ่งการเตรียมตัวก็ทำเตรียมตัวกันอย่างหนักหน่วงครับ เพราะ
ซึ่งตอนที่เจ้าแหลมเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยต้องบอกว่า
เอสตราด้าเนี่ยเก่งมาก ๆ แต่ผมอยากบอกว่าการเตรียมตัวครั้งเนี้ย
มี
ไม่ใช่การเตรียมตัวแค่สามสี่เดือนแต่ผมคิดว่ามันเป็นผลลัพธ์
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมารอรับอยู่นะครับ โดยเจ้าแหลมเนี่ยเข้าไปกราบที่เท้าของ
การทุ่มเท
คุณพ่อและคุณแม่นะครับที่มารอรับที่
ของทั้งชีวิต ของทั้งสามคน
สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็
ที่ทำให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นมาได้อย่างนี้มันไม่ใช่ผลลัพธ์ของการเตรียมตัวสามเดือน
น้ำตาก็ซึมๆเล็กน้อยนะครับสำหรับเจ้าแหลมนะครับ
แต่เป็นผลลัพธ์ของ
แต่ว่ารู้สึกจะยังไม่ได้ทาน
ความทุ่มเทของชีวิต ของทั้งสามคนนี้จริง ๆ
อาหารที่คุณพ่อคุณแม่เอามารับนะครับแต่เดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีการบนเวที
แล้วก็นอกจากสามคนนี้จริง ๆ เรามี ทีมงานที่ใหญ่ครับที่จริง
ก็คงจะได้ทานอาหารที่คุณพ่อคุณแม่มารับนะครับ
ๆ ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สูสีผมคิดว่าผลแพ้ชนะเนี่ย มันเกิดมาจากหลาย ๆ อย่างที่ที่ทำให้เราชนะได้ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทีมงานหลาย ๆ ท่านนะครับ ทั้งหมดทั้งทีมงาน
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ
สิบสอง ชีวิต
เจ้าแหลมก็จะได้กล่าว
ที่ที่ไปกับเราที่ที่อเมริกา
กับแฟนๆที่มารออยู่บนสนามบินสุวรรณภูมิครับ
ทีมงานนครหลวงโปรโมชั่นทุกคน นักมวยน้องๆนครหลวงโปรโมชั่นที่ช่วยสนับสนุนพี่แหลม
ก็มีมากัน หนาตาพอสมควรครับที่มารอรับเจ้าแหลมอยู่ในวันนี้นะครับ
โค้ช ทุกคน ผู้ลงนวมของพี่แหลมด้วยครับผมที่ที่ทำให้เกิดผลงานครั้งนี้ขึ้นมาได้แล้วก็
โดยเฉพาะชาวศรีสะเกษนะครับที่
อีกอีกหนึ่งทีมที่ผมอยากจะขอบคุณจริงๆขอบพระคุณจริง
เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิมากกันพอสมควรนะครับสำหรับชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ๆคือ คือทีม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับที่อยู่กับเรามาตั้งตั้งแต่เริ่มต้นเป็นตั้งแต่ผมเด็กๆจำความได้
ครับ ตอนนี้เดี๋ยว เราจะมาฟังความรู้สึกของเจ้าแหลมกันอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่สถานีก่อนครับ
ก็ก็ก็เห็น เอ็มหนึ่งร้อยห้าสิบมาโดยตลอด โดย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจริงๆเหมือนผมคิดว่าเป็น
อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปถ้าเกิดเจ้าแหลมได้พูดนะครับที่โอกาสนะฮะ
ค่ะ ใช่ ตอนนี้ยังนั่งอยู่นะคะ
ยังนั่งอยู่
ยังมีคนอื่นพูดกันอยู่นะคะตอนเวลานี้
รอกินไข่มดแดงที่คุณพ่อคุณแม่เอามาให้นะฮะ
ใช่ ค่ะ อ่ะมา